อะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นชั้นๆสี่ลุคไปมหาลัยลุคไหนเหมาะกับแก้มที่สุด อันนี้ก็จะเป็นลุคแรกนะคะลุคใสๆน่ารักเสื้อคาร์ดิแกนพีทยาว 22 กระเป๋าก็ของแม่นะคะ2นะคะลุคเด็กเนิร์ดสาวหวาน เรียบร้อย เกรด A ต้องเข้า กระโปรงยาว 34 แว่น แล้วก็มัดผมข้างอย่างนี้ ลุคนี้นะคะจะเป็นลุคสาว fierce เท่ๆไปมหาลัยแบบไม่สนอะไรใครทั้งนั้น เสื้อก็จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็เนคไทอันนี้ก็จะเป็นทรง twin หรือเปล่าหนูไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร มัดผมรวบตึงขึ้นอย่างนี้เป็นหางม้า ไปลุคต่อไป ลุคสุดท้ายนะคะ จะเป็นลุคสาวฮอตแอบเซ็กซี่เบาๆนะคะ นี่ก็จะเป็นเสื้อคาร์ดิแกนตัวเดิมนะคะ ที่เป็นลุคที่หนึ่งเมื่อกี้ก็จะเอามาพาดอย่างนี้ ผมจะทำเป็นทัดหูหนึ่งข้าง หรือใครจะแบบเสยๆอย่างนี้ หนูเห็นหลาย ๆ คนเขาทำกันนะ เขาจะชอบพับกันอย่างเงี้ยให้มันเป็นชั้น ๆ เหมือนบันได เพิ่มความแซ่บมากขึ้น แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ทุกคนคิดว่าสี่ลุคที่แก้มใส่มาเนี่ย ลุคไหนเหมาะกับแก้มมากที่สุด คอมเมนต์มาเลย